บ้านที่ลาวนุนีเทคมีเอาท์พบรักเขยไทยในรายการ วันนี้เราจะพามาติดตามเรื่องราวความรักของคู่รักที่เจอกันในรายการดังอย่าง Take Me Out Thailand นั่นก็คือสาวนุนีกุมพลภักดี เธอเป็นสาวสวยพูดไพเราะกับหนุ่มออฟยิ่งยศออฟ หรือที่เรียกกันว่าออฟลายพลางนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสองคนนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ สองคนนี้นั้นเป็นคู่ที่มาจากรายการดัง จนทำให้ทุกวันนี้นุนีออฟคบหาดูใจกันมาได้นานกว่า สอง ปีแล้ว และเป็นที่ชื่นชอบของชาวเน็ตไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา หลังจากคบหาดูใจกันมาสักพัก ออฟก็ตัดสินใจคุกเข่าขอนุนีแต่งงาน ท่ามกลางเพื่อนๆและครอบครัวร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมาก ตอนนี้ทั้งสองคนนั้นร่วมกันสร้างร้านอาหารด้วยกัน ชื่อว่าลายพลาง ที่เปิดให้บริการกันแล้วนะตอนนี้ กำลังไปได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ดูเหมือนชีวิตของทั้งคู่กำลังจะไปได้สวยเลยทีเดียว แต่วันนี้นั้นนอกจากจะมีความน่ารักของทั้งคู่แล้ว เราจะพามาเปิดบ้านในกรุงเทพของนุนีกับออฟกันค่ะ บอกได้คำเดียวว่าสมกับชื่อว่าลายพลาง บรรยากาศน่าอยู่มาก และบ้านก็หลังใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยทีเดียว